กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
มาให้ค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะ แก๊ง Eve My Tube ทั้งหมด 3 คนนะคะ เราจะมาดวลนะคะศึกสังเวียนทายใจสำหรับคนที่รู้ลึกรู้จริง รักพี่อีฟจริง ๆนะคะ ต้องตอบได้โอเคมั่นใจไหมถ้าจะตอบได้
ไม่มั่นใจ หนูไม่ค่อยรู้อะไรเลย
น้องข้าวล่ะ
มั่นใจบางข้อ
บางข้อ
บางข้อมัน
พี่อีฟนะคะ จะทายใจแล้วก็ให้คนนี้คนอ้วนกับคนผอมนะคะ
คนกุ้งแห้ง
ทายนะคะว่าคำตอบในใจของพี่อีฟเนี่ยมันถูกมันคืออะไรอย่างเช่น
คืออะไร
เกิดวันอะไรชอบสีอะไรอะไรประมาณนี้ น้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ลุ้นแล้วก็ร่วมกันทายคำถามไปพร้อมๆกับสองคนนี้เลยนะคะ ใครได้กี่ข้อนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะจ๊ะมาเริ่มคำถามข้อ
คอมเมนต์ ใต้คลิป แร
แรกกันเลย
ก
ชื่อจริงว่าอะไร
บุษยายังลั่นขอตอบบุษยายังลั่น
โอ้โห อ่ะเค้กให้ก่อน
โหเดี๋ยวหนูฟังไม่เข้าใจคำถาม
โอ้โห นี่อยู่กับพี่อีฟมา20 กว่าปีแล้ว
แบบมันพูดเร็วเกินอ่ะ
ยัง ไม่เข้าใจสำเนียงพี่อีฟอีก
เห็นไหมหนูบอกหนูตอบเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งต้องบอกขอตอบก่อน
หนูพูดอย่างบุษยายังลั่นขอตอบบุษยา
<laughs> โอเคอันนี้ถือว่าถูกนะ ต่อไปคือพี่อีฟชอบสีอะไร เดี๋ยวพูดอ่ะ
ขอตอบ สีเขียว
ผิดครับผิดครับ
อ้าว
สีเดียวมีอยู่สีเดียว
ขอตอบ
ว่า
สีชมพู
ถูกต้องนะครับโอ้โห2-0นะคะ ตอนนี้แต้มนำโด่งๆเลย
หนูรู้ เพราะอะไรนะดูจากปาก
ต่อไป คำถามที่3น้องๆลุ้นนะคะ แล้วก็ตอบในใจถ้าเป็นแฟนคลับพี่อีฟโดยตรง พี่อีฟสูงเท่าไหร่
แป๊บหนึ่ง
ขอตอบ175
โอเคตอบไหม อีกนานไหมเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกัน
175
175ผิดทั้งคู่อ่ะให้แก้ตัว
178
169
โอเค ทั้งหมดผิดทั้งคู่นะคะ พี่อีฟสูง165เท่านั้น ปง
อ๋อทำไมมันเตี้ย
เฮ้ย
เป้ง
ลงอ่ะ
มันเตี้ยลง
ไม่เคยเตี้ยลงเท่าเดิมมั่วไปแล้วต่อไป
หนูจะถูกอยู่แล้วเนี่ย
พี่อีฟ เกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์อะถึงอาทิตย์นะ
เฮ้ย จันทร์ถึงอาทิตย์
เกิดวันอะไร
อุ้ย
หนูขอตอบ
อ่ะ
วันอังคาร
เค้ก
วันอังคาร
โอเคผิดทั้งคู่นะคะ
แค่อย่าตอบตามพี่ดิคิดว่า
นะคะ
ก็พี่เข้าบอกว่าพี่
ผิด
อ่ะผิดแล้ว
เขารู้ ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่หนูตอบกับเค้ก
หนู ขอตอบว่า
หนูขอตอบว่าวันศุกร์
หนึ่ง
อ่ะผิดค่ะ อยู่กับพี่อีฟมาเป็น10 ปีไม่รู้ค่ะ
วันจันทร์
ผิดค่ะ
พฤหัส
ผิดค่ะผิดค่ะ
วันพุธ วันเสาร์
ผิดค่ะ
วันอาทิตย์
ถูกต้องนะคะ
อ้าวตอบได้แค่ครั้งเดียวดิ
แต่ยังไงก็ผิดทั้งคู่ไงก็2-0ต่อไป
ได้สองอะ
ตอนนี้นะคะ subscribe ของพี่อีฟถึง 300,000 หรือยัง
หนู
อ่ะ
หนู
คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
ยัง
ยัง
เท่าไหร่
200,000
เท่าไหร่
280,000
80,000 80,000
290,000
เท่าไหร่ค่าถูกต่อไปนะพี่อีฟชอบคลิปอะไรที่สุดในช่อง Eve My Tube ที่ชอบที่สุดเลยคลิปไหน มีไม่กี่คลิปหรอกที่พี่ชอบอ่ะ
ตอบได้คลิปเดียวเหรอ
ใช่ใครจะขอตอบมั่ง
เกี่ยวกับ
หนูขอตอบ
อ่ะ
แป๊บนึง
ห้ามคิดนานตอบแล้วก็บอกมาเลย
เกี่ยวกับคลิปแกล้ง
ผิด
เกี่ยวกับคลิปแบบทายหรือว่าเปิดภาพอะไรเงี้ย
ผิดนะคะเฉลยก็คือคลิปทำสลามยักษ์กาว20 ขวดนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ที่สุดนะคะเพราะว่ามันทำให้พี่อีฟแจ้งเกิดในวงการยูทูบเบอร์ค่ะ ในสมัยที่สลามยังเฟื่องฟู นี่ต่อไปนะคะพี่อีฟชอบการ์ตูนเรื่องอะไรมากที่สุด ง่ายมากง่ายมากง่ายมากน้องๆรู้ไหมถ้าไม่รู้ไม่ใช่แฟนคลับพี่อีฟนะ
อุ้ย หนู แป๊บนึงนะ
โหเครียดมากครับตอนนี้ไว้
ขอตอบ
อ่ะ
เอลซ่า
ผิด น้องๆรู้ไหมคะ
เดี๋ยวขอตอบ
ว่า
โดเรมอน
ผิดนะคะเฉลยชินจัง โอบซาเดียนันนี่จะลาเน่ทำ
พอเหอะ คำถามต่อไป
พี่อีฟเคย อกหักมาแล้วกี่ครั้ง
โอ้ยจะรู้ไหมเนี่ย
โหคำถามที่ง่ายมากเลยนะ
หนูขอตอบ
ว่า
ยังไม่มีเลย
ไม่เคยนะคะ
ไม่เคย
อ่ะน้องข้าว
ไม่เคยเหมือนกัน
ผิดนะคะผิดนะคะอกหักมาแล้วทั้งหมด
10 ครั้ง
3 ครั้ง พี่ไม่อยากจะเล่าเขาพี่เล่าได้ไหม
ไม่ต้องเล่าก็ได้
เดี๋ยวเรื่องความรักนะคะเดี๋ยวพี่จะมาเล่าในคลิปต่อไปนะคะมันสนุกมันที่สุดแล้วล่ะคำถามต่อไปคือพี่อีฟเกิด
ปีงูช้างม้าวัวควายหมูหมากาไก่
ปีนักษัตรอะไร
อืม
อ้าวง่ายมาก
หรือเปล่า
ดึงดึงดึงเนี่ยพี่ชอบทำอะไรอ่ะดึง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 
เต้น เต้นเนี่ย
อ๋อผมขอตอบ
ตอบว่า
ปีม้า
ผิดนะคะ
ปีงู
ถูกต้องนะคะ
เรารู้ทำท่าเหมือนไส้เดือน
ดึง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 
ทำท่า
ปีงูเหรอทำไมตอนนั้นบอกว่าปีม้า
ดึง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  ดึงดึงดึงม้าของน้องชายหรือเปล่าหัวแรง
อยู่ที่สาม
3-1แล้วค่ะน้องสองคนนะคะเป็นยูทูบเบอร์ป่ะคะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
ช่องไหนคะ
อีไม่ทุก
อีไม่ถูกค่ะ
รู้ไหมว่าช่องเราคลิปไหนที่เป็นคลิปยอดนิยมที่สุดอันดับหนึ่งของตอนนี้ใช่ยอดวิวเยอะที่สุดน้องๆรู้ไหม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 
ยอดวิว อ๋อเดี๋ยว
โหมันตึงตรงนี้
หนูขอตอบ
หนูรู้ หนูขอตอบดัดฟันดัดฟันหนูขอตอบดัดฟัน
เดี๋ยวก่อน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  เอาเดี๋ยวก่อนมันหยุดก่อนนะหนูขอตอบ
อ่ะเค้กตอบนะ
ดัดฟันดัดฟัน
อ่ะข้าว
ท่อสลาม
โอเคขอบคุณทั้งคู่ค่ะขอบคุณ ผิดทั้งคู่นะคะ
อะไรอ่ะ
คือคลิปพี่อีฟท้องป่องละครสั้นค่ะก่อนหน้านี้นะคะจริงๆอ่ะคลิปที่วิวดีที่สุดในช่องพี่อีฟก็คือระเบิดลูกโป่งยักษ์ใน slow motion นะคะแต่ว่าคลิปนั้นน่ะล้านวิวไปแล้วนะแต่พี่อีฟว่าลบทิ้งเพราะว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยพี่อีฟก็เลยลบคือ3 เดือนล้านวิวอ่ะเสียดายมาก
คลิปต่อไป
<laughs> คำถามต่อไปนะคะรูปโปรไฟล์ของพี่อีฟ background เป็นสีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
กับ
ชมพู
เดี๋ยวก่อนขอตอบก่อนขอตอบ
หนูขอตอบ
ยังไม่ตอบยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเดี๋ยวก่อนใครขอตอบ
หนูขอตอบ หนูขอตอบสีชมพู
กับสีอะไร อ่ะทีละคนมาข้าวก่อน
สีชมพูกับสี ดำ
อ่ะเค้ก
สีชมพูกับรูปพี่อีฟอะ
ไม่ใช่
สีชมพูกับเฮ้ยอย่าเพิ่งตี
คิดนานอ่ะ
โอเคผิดทั้งคู่นะคะเปล่งปุง
ชมพูกับอะไรอ่ะ
มันคือสีชมพูกับสีเขียวนั่นเอ
ขาว เขียวอะไรอะ
ง
เขียวลายตรงไหน
ขอบข้างๆพี่เป็นคนตัดต่อเอง
ไม่เห็น หนูไม่เห็นอ่ะ
โอเคจบพี่เป็นคนตัดต่อเอง
หนูไม่รู้มา
ทำไมอ่ะ
หนู
ก่อน
โห
ไม่รู้แต่หนูเคยเห็นสีชมพูโดดเด่นสุดแสดงว่าถูก
ก็มันย่อไง
เออ
คำถามต่อไปนะคะชื่อว่า Eve My Tube ใช่ไหมช่องพี่อีฟอะเขียนต่อกันหรือมีเว้นวรรค
มีเว้นวรรคหนูขอตอบมีเว้นวรรค
ขอตอบ ตอบพูดก่อน
พูดก่อนขอตอบ
มีเว้นวรรค
มีเว้นวรรค
กี่ช่องไฟ
สาม
สอง
สาม
อันนี้3อันนี้2 ใครรู้บ้างใครรู้บ้างถูกต้องนะคะ
สอง เอ้าก็อีฟไมทูบไงมีสอง
ก็ Eve My Tube ใน2ช่องไฟ
คืออีฟเว้นจุด my ทูบต่อ
โม ไม่ Eve อะแล้วก็ my Eve my ใช่ป่ะตรง my 1ช่องไฟ my กับ Tube ก็อีก1ช่องไฟ
อ๋อหนูลืมอ่ะ
อ่ะ โอเคต่อไปนะคะต่อไปนะคะ
หนูไปนับคำมันอะ
ต่อไปนะคะรักพี่อีฟไหม รักพี่อีฟไหม
รัก
ก่อนหน้านี้พี่อีฟตั้งชื่อช่องว่าอะไร
หนูขอตอบ
หนู
ฟันนี่คิด
โอเค
ฟันนี่คิด
ฟันนี่คิด
ถูกต้องนะคะ
เย้หนูได้ห้า
มีใครรู้มั่งมีใครรู้มั่ง
หนูได้เท่าไหร่
ได้หนึ่ง
ได้
พี่อีฟอายุเท่าไหร่
หนูขอตอบ 27
ขอตอบ
โอเค
คิดตอบเร็วอ่ะ27
27
พี่อีฟไม่ตอบค่ะให้น้องๆทั้งหมดนะคะเดาว่าพี่อีฟอายุเท่าไหร่มันเกินไปเปล่า27อ่ะหน้าพี่อีฟแก่ขนาดนั้นเลยเหรออย่าพูดอย่าพึ่งอย่าพึ่งข้าวว่าพี่อีฟแก่เหรอ
ไม่แก่
ไม่แก่
นี่ไม่แก่เลยเหรอหน้าอย่างนี้18 9เปล่า
10 ขวบหน้าอย่างนี้น่าจะ10 ขวบ
น้องๆนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ตอบทายอายุพี่อีฟว่าเท่าไหร่กันแน่นะ18มั้ง เดี๋ยวพี่อีฟจะมาเฉลยวันหลังนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยแล้วมาพบกันใหม่ในคลิป
กดไลค์
หน้า
หน้าบ๊ายบาย
บาย
Let it go.
ทำเลยค่ะ